น้อง ฝากธนาคาร
ทีนี้เรามาดูท่อนโซโล่ฮะ ซาอุดรเวอร์ชั่นของที่คุณเสกไปแจมนะครับ กับคาราบาว คุณเสกเริ่มต้นด้วย ลูกอ่า standard เหมือนกับลายของคาราบาวเล่นนะครับ แบบนี้จะเป็นลูกอ่า hammer on กับ pull off ตัวแรกอยู่ในสายสองฮะสายสองช่องที่เก้า hammer on มาสิบแล้วก็ pull off แล้วก็ถอยหลังมาช่องที่เจ็ด แล้วก็ hammer on มาช่องที่เก้า pull off มาเจ็ดเหมือนเดิมสไลด์ถอยหลังมาช่องที่ห้า แล้วก็ hammer on มาเจ็ด pull off กลับ ถอยมาช่องที่สาม แล้วก็ hammer on มาห้า pull off มาสามแล้วถอยมาช่องที่สอง เล่นสองชุด จะเล่นอยู่สี่ชุดนะฮะลายของเสกจะเล่นอยู่สี่ชุดแล้วก็จะมีลายของน้ำหมี เป็นตัวประสานตัวประสานผมเล่นลายลายประสาน ให้ดูด้วยจะได้รู้ว่าลายประสานทิศทางเป็นไงครับลายประสานก็จะเป็นช่องเดียวกัน ช่องที่เก้าสองแต่เป็นสายหนึ่งนะ ก็ hammer on กับ pull off เก้าสิบเก้าแล้วก็ถอยหลังสไลด์ถอยหลังมาช่องเจ็ด แล้วก็ hammer on มาเก้า เจ็ด pull off ถอยมาช่องที่สี่ ถอยมาช่องที่สี่แล้วก็ hammer on มาเจ็ด pull off มาสี่ ถอยมาช่องที่สอง แล้วก็ hammer on มาช่องที่สี่ ถอยมาช่องที่หนึ่ง สองชุดเหมือนเดิม ประสานนี่ฮะ จากนั้นคุณเสก ก็จะไล่มาช่องนี้มาเลย สายสองช่องที่สอง สาม สายหนึ่งช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง สไลด์มาถึงช่องที่เก้า เจ็ด สายสองช่องที่สิบ อ่าขยับนิ้วนางมาดันสายสองช่องที่สิบสอง ดีดปกติแล้วก็ดันขึ้นไปหนึ่งเสียง และคลายลงมา pull off มาสิบ และนิ้วชี้ขึ้นมาสายสามช่องที่เก้า อ่าจากนั้นเรามาซ้ำตัวเดิมช่องที่เก้าของสายสาม สิบเอ็ด เก้า ลงไปสายสองช่องที่เก้า อ่าแล้วลงมาสายหนึ่งช่องที่สิบสองดัน คลายลงมา สิบสอง สิบ เก้า แล้วก็มาสายหนึ่งช่องที่สิบสองปกติ ถอยมาช่อง ที่สิบ เก้า สิบ อ่าจากนั้น มาช่องที่สิบสามกับสิบสี่ อีกหนึ่งครั้ง แล้วรูดถอยหลังครับ เจ็ด ตรงนี้สะบัด ได้มีคาสายสองช่องที่สิบเนี่ยมันจะหนึ่งชัด แล้วนิ้วชี้ขยับขึ้นมา อ่าไปตัวหนึ่งสายสองช่องที่สิบสอง มีอยู่แค่นี้ ดันสายสองช่องที่สิบสอง ลงมาสายหนึ่งช่องที่สิบสองครั้ง สิบเก้าสิบ สิบ สิบสามกับสิบสี่ รูดถอยหลัง นี่เป็นช่วงอ่าส่วนละพอส่วนแล้วคุณเสกก็จะมา เล่นลูกสไตล์ร็อกเหมือนเดิมใน pentatonic F sharp minor pentatonic ดันสายสองช่องที่สิบเจ็ดแล้วก็ขยี้สาย อ่าจากนั้นก็จะมาดันสายหนึ่ง ช่องที่สิบสี่ แล้วสายสองช่องที่สิบห้า สี่สี่ครั้ง พอครบสี่ครั้งก็ สะบัดจะเป็น นิ้วนาง hammer on มาช่องที่สิบเจ็ดกับสิบสี่ นี่กับสายสองที่ที่สิบเจ็ด สี่ชุด มือขวาจะน่าจะดีดลง ใช้กำลังนิ้วมือซ้ายกับ hammer on ลักษณะนั้น พอครบสี่ครั้งปุ๊บ พอครั้งที่ห้าก็นิ้วก้อยจะมา hammer on ช่องที่สิบเก้า อ่าแล้วก็ hammer on ลงไปสายสองช่องที่สิบเจ็ด จากนั้นพอครบ อ่า ครบตรงนี้ พอครบตรงนี้สี่ชุดใช่ไหม พอนิ้วก้อย hammer on ตรงนี้ มามาคาสายสองที่ห้าแล้วก็ลงมาชุดข้างล่าง hammer on สิบสี่ สิบเจ็ด สายหนึ่งช่องที่สิบสี่ สายสองที่สิบเจ็ด pull off มาสิบสี่จากสิบเจ็ดนะครับ ขึ้นมาสายสาม สิบเจ็ด สิบหก สิบสี่ อ่า แล้วก็มาสิบสี่ มาสิบมาสิบหกแล้ว pull off มาสิบสี่ ขึ้นมาสายสี่ช่องที่สิบหก pull off มาสิบสี่ อ่า ลงมาสายสามช่องที่สิบหก นั่นแหละ แล้วขึ้นมา สิบหก สิบสี่ สายสี่นะ สิบสี่ สิบหก สิบสี่ ตัวนี้จะสลับกัน ตัวแรกจะเป็นอ่า สิบหก สายสาม แล้วก็มาสิบสี่ สายสาม นะ เป็นไง อ่า จากนั้น สิบหก สิบสี่ สิบหก สายสี่อยู่ ยังเป็น hammer on อ่า hammer on กับ pull off ปนกันอยู่ สิบสี่ สิบหก สิบสี่ สิบหก แล้วขึ้นมาสายห้า ช่องที่สิบห้า hammer on มาสิบหก ลงมาสายสี่ช่องที่สิบสี่นะ สายห้าก่อน hammer on ช่องที่สิบห้ามาสิบหก สายสี่ช่องที่สิบสี่ จากนั้นขึ้นไปสายห้าช่องที่สิบหก ถอยมาทีละช่อง สิบห้า สิบสี่ ถอยมาช่องที่สิบสอง อ่า แล้วมันเน้นสายสาม เออ สายห้าช่องที่สิบสี่ อ่า แล้วก็ถอยมาช่องที่สิบสอง ขึ้นมาสายหก ช่องที่สิบสี่ สิบสอง หมดแล้วครับ จะเล่นค่อนข้างเร็วนิดนึงนะ โอเคครับ ลองฝึกดูครับ